เบสเมื่อกี้เล่นเกมพี่หรือเปล่า
เปล่าเปล่าหนูเล่นไปแค่นิดเดียว
จริงอะเอ้าสองตัวเลยเหรอ เฮ้ย นี่มันเด็ก12 ขวบหรือยังไงหรือ
Chegou a hora,
กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
solta o som.
GORILLA TV ครับผมวันนี้ จะแบบว่ามีเซอร์ไพรส์มากเลยคือน้องแอบเล่นเกมนะครับแต่ คือเขาได้กดอัดไว้ด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปดูนะครับพี่บอกว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ QR code นะครับของสถานีรถไฟนะครับให้ไปดูหน้าช่องเลยนะครับพี่ทำไปหมดแล้วครับหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วจะมีโค้ดใหม่มานะครับและต่อไป เป็นคำถามหนึ่งในใต้ล่านะครับเฉลยหมดเลยนะครับให้เข้าไปดูได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ดูครับหมดเขตเที่ยงคืนนี้นะครับผม และอีกอันนึงอันสุดท้ายหมดเขตวันอาทิตย์นะครับผมเป็นคำถามประจำสัปดาห์ที่4นะครับควิกประจำสัปดาห์ที่4นะครับอย่าลืมตอบนะครับรีบไปดูนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันนะครับว่าน้องพี่แอบเล่นยังไงนะครับคือพี่อ่ะ เปิดเกมไว้เว้ยแล้วพี่ก็ไปซื้อของคือเขาแอบปลดล็อกไงแล้วคือเขาก็อัดไว้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะลองถามเขานะเดี๋ยวพี่เขาเรียกเขามานะเขาก็วิ่งเล่นตามภาษาเด็กนะครับผม เบสเมื่อกี้เล่นเกมพี่หรือเปล่า
เปล่าเปล่าหนูเล่นไปแค่นิดเดียว
จริงอะ
จริง
เดี๋ยวลองดูนะเล่นไปนิดเดียวหรือเปล่า ครับเดี๋ยวเราก็มาดูพร้อมๆกันนะครับว่า ไอ้เจ้าเบสนี่มันเล่นดีไม่ดีครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับมาดูพร้อมๆกันเลยว่าไอ้เจ้าเบสเนี่ยมันเล่นดีไหม นี่นะครับเป็น turn แรกนะครับไม่รู้ว่ามันกด rank หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูนะไอ้เจ้าเบสมันแต่งตัวแบบว่า สบายๆมากเลย ID นี้ก็มีชุดมากมายแต่มันไม่แต่งมันแต่งแบบธรรมดาดูมันเดินดูมันเดิน ก็เด็กครับเด็กเล่นก็ประมาณนี้ครับเราก็ไม่ได้ว่าเขานะครับเขาก็ยังเด็กอยู่นะครับมันก็เล่นตามภาษาเด็กครับ ดูกระโดดโอ้วิ่งวิ่งวิ่งดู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 เฮ้ยนี่มันที่ไหนวะเนี่ยเอ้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 ยเฮ้ยหลบหน่อยน้องไอ้น้องไอ้น้องหลบแอบแอบอย่างนั้นแหละเดี๋ยวไปตาย เฮ้ยเหมือนเขาจะเจอนะเหมือนเบสเขาจะเจอนะครับเอาเขายิงเขายิงครับเขายิงปืนเอายังไงต่อยังไงต่อเขาต่อนะครับก็ไม่ค่อยกล้านะครับถ้าเป็นพวกเรานี่คงแบบว่ากระโดดจู่โจมเข้าไปยิงเลยครับ ดูนะดูนะดูเจ้าเบสนะโอ้เจ้าเบสหลอยเจ้าเบสยิงฟรีครับยิงฟรีครับเบสเบสเอาเบสเอาไงเบสเบสยิงเข้าหัวอุ้ยเป็นไม่ได้ยังไงเนี่ยสุดยอด เอาเบสเบสยังไงต่อเบสดาวเอายิงเข้าหัวด้วยเอาสองตัวเลยเหรอ เฮ้ย นี่มันเด็ก12 ขวบหรือยังไงหรือ โอ้โห12 ขวบมันยิงโอ้โหเข้าหัวเข้าหัวด้วยนะยิงเข้าหัวด้วยนะเอ้า ชนะ เฉยพันเลือดโชว์ด้วย แน่ร้ายว่ะ โอเคดูดิมันมีประมาณ4 turn นะเดี๋ยวดูนะเอามันจะปืนอะไร Desert เขาเล่น Desert ด้วยนะ Desert ซื้ออะไรต่อซื้ออะไรต่อซื้อเกาะเว้ยซื้อเกาะเว้ยเฮ้ยตลกดีว่ะชอบว่ะ ทุกทีนะครับน้องพี่นะก็จะแบบไปเล่นของตัวเองเล่นแบบ ID แบบตลกตลกของเขาก็คือก็ตามภาษาเด็กอะน้องเด็กทุกคนก็ประมาณ12 13เขาก็เริ่มเล่นเกมแบบนี้แล้วนะแต่ก็ต้องแยกแยะด้วยนะครับบอกเลยครับว่าดีไม่ดีนะครับ เอาดูดิจะไปยังไงต่อดูดิดูดิเอาเดินมันไม่กดวิ่งวะเอ๊ะแปลกคนเลย กดวิ่งสิน้อง หรือต้องรอโดนยิงก่อนหรืออะไร หรือแกล้งทำอ๋อโดนแล้วอ๋อเอากดวิ่งแล้วอ๋อต้องโดนยิงก่อนถึงจะกดวิ่ง <laughs> มันโดนยิงก่อนได้นะโดนเฮ้ยหลบหลบน้องมันมีลูกซอง อ่ะเรียบร้อย น้องผมแตกไปแล้วครับผม <laughs> โอเคยังไงเฮ้ย เพื่อนขึ้นมาช่วยไหมเอายังไงต่อ เพื่อนเหลือ3 คนนะครับไอ้เจ้าเบสตายไปแล้วนะครับน้องพี่ตายไปแล้วโดนยิงหงายเงิบไปแล้วนะเอายังไงทีมมันเหลือ2อันได้ตัวหนึ่งนะ ภารกิจ2แมตช์นี้จะชนะหรือมันเป็นแมตช์จัดอันดับหรือเปล่าผมพูดผิดพูดถูกเลยคือแบบว่า คือเราก็ไม่เล่นนะเนาะคือเราพากอะเนาะ มันก็แบบว่า คือมาดูมันเล่นนะมันกดอัด เอายังไงกัน มันอยู่ตรงนั้นไหนท้ายปะเฮ้ยเข้าหัวครับเข้าหัวครับ ดูนะเจ้าเบสมันก็ดูของมันไปแล้วแบบว่า คือเด็กเขาก็เล่นแบบตามภาษาเด็กเอาชนะไป2 turn นะครับผม เฮ้ย ดีว่ะรู้สึกดียังไงไม่รู้คือน้องก็เล่นได้แบบว่ามันก็ยิงเข้าหัวของมันตามภาษามันนะเดี๋ยวดูนะ turn ที่3นะถ้าชนะก็3 turn นะ แต่ไม่ชนะก็ แย่หน่อยโอเคนะครับถ้าใครชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เพื่อน้องพี่ด้วยก็ได้น้องพี่ก็แอบเล่นคืออยากเล่นไงพี่ก็ไม่ค่อยเล่นหรอกพี่ก็แบบเล่นก็คือพี่จะมี2 ID ให้ได้อีก ID แต่ ดันมาเล่น ID หลักแล้วแต่งตัวแบบสกาเหมือน <laughs> ยศขีดก็ตามใจเขาเนาะเขาอยากเล่นเขาเป็นเด็กกันเนาะครับ โอเคดูดิมันจะไงอ้าวมันซุ่มดูไอเบสมันซุ่มนะไอเบสมันซุ่มนะไอเจ้าเบสอะ น้องพี่ชื่อเบสนะครับพี่เลยเรียกเบสนะครับผม โอเคดูวิ่งเอาอ้อม มันจะไปไหนวะ <laughs> เอาอ้อมยังไง เอาโดนเอาเพื่อนดาวเอา ยังไงกันนี่ยังไงกันนี่ อ้าวดาว1นะครับพี่ปอนเราดาวไปแล้วนะครับ เบอร์4นะครับเลยดูนี่เบสมันไปไงวิ่งโอ้โหอุตส่าห์ลงทุนวิ่งอ้อมเจอแล้วไอ้เบสทำไมยิง ดาว ยิงอีกซ้ำไม่คือ เอาซ้ำยังไงต่อโอ้โหไม่ได้ยิงเลยเบสอีกตายจะชนะแล้วไอ้น้อง โอ้โห สุดๆอ่ะก็คือพอได้อะน้องพี่ก็พอได้ครับก็เล่นตามภาษาเด็กกันเนาะ เด็กเขาก็ประมาณอายุ11 12พี่ก็ไม่แน่ใจต้องถามแม่เขาอีกทีนะครับโอเค ดูที่เธอที่4จะชนะไหมเอาดิดูดิดูดิดูดิ แต่พี่สอนเขาเนี่ยสอนการปาระเบิดพี่ก็คอยสอนนะการปาระเบิดดึงสลักก็คือตามที่พี่สอนไปเขาก็น่าจะเล่นเป็นนะ เอายังไงต่อวิ่ง วิ่งเริ่มวิ่งแล้วเมื่อกี้เดินสงสัยเขายังไม่คล่องมือนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ใครก็โทรศัพท์มันนะครับมาเล่นเครื่องเราก็ คนละแบบ ปุ่มอะเนาะนึกออกไหมเหมือนเราไปเล่นของคนอื่นอะปุ่มมันก็คนละปุ่มอะเข้าใจปะ ก็น่าจะเข้าใจแหละเพราะว่าต้องเคยเล่นของคนอื่นมาแหละเนาะ <laughs> ช่างมันนะครับโอเคเอายังไงต่อเบสเจ้าเบสจะทำยังไงอ้อวิ่งอ้อมเอายังไงต่อ ซูมยิงเอายิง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 เฮ้ยแล้วรถนะกดอันล็อก อ๋อดูเอายิงยิง ยิง เอ๊มันก็เล่นของมันได้นะกระโดดอ๋อยิงอ๋อยังไงยังไงเอามันยิงไม่ได้แบบนี้มันเฮ้ยมันมาลุมนะเฮ้ยน้องพี่อาปายวอครับจะทำไงต่ออุ้ยใช้ระเบิดเลยอ๋อกดรอระเบิดปุ๊บปล่อยปล่อย บึ้มเรียบร้อยได้ด้วยกดอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวมา ซัดไปเลย เอา เฮ้ย ไอเราก็ลุ้นเก่งไปหมดเลยนะ แต่มันดาว2ตัวนะ เบสตอนนี้พี่อยากจะบอกว่าหนูต้องคานหนีหมอกแล้วล่ะ โอ้คานเบสเจ้าเบสคานโอ้ยคานคานทีมมาเหลือ2-2นะครับ คานเอาคานคานหนีหมอกจะรอดไหมเนาะตาย1คน เอาตายหมด ตายและย่อยยับ เสียหน้าไหมเนี่ยไอ้น้อง ไม่เป็นไร เราน่าจะไหวเราน่าจะไหวแหละ เราน่าจะไหวแหละ พี่เชื่อมั่นในตัวเจ้าเบสเอ๋ย เบสเอาหน่อยเบสเบสเอาหน่อย <laughs> บางทีเราก็อินไปนะแบบว่าเรามาพากแล้วเราดูคือเราไม่เล่นแล้วเนาะเราก็แบบเข้าใจเนาะ แต่งตัวดิ แหมใส่ แคลรี่ปลุกพลังมาเลยนะ อ๋อขึ้นหลังคาครับสเต็ปเขาขึ้นหลังคานะครับ กระโดดปุ๊บเอายังไงต่อ ยังไงยังไง ยังไงเบสยังไงเบสยังไงเบสเอ้ายิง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 เข้าไปไม่ดาวไม่ดาวเล่นใหม่ยังไงเอา ลงลงลง ลงไปซับเลย เอามันหายไปแล้วว่ะ เอายังไงเขาจะแก้ปัญหายังไงเนี่ยอ๋อเก็บไม้สองโดนยิงโดนเปิดไปเพื่อนดาว1ตัวเหลือ2เพื่อนตายเลยเหมือนกันเอายังไงเบสเบสเบสจะทำอะไร เบสเปิดเบสเปิด
Nope.
เบสเปิดด้วยลูกซองควงครับผม โอ้เอาเรื่องเว้ย คือขอโทษนะครับถ้าเกิดแบบภาคไม่มันหรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะครับอุ้ยเอาดิเหลือ3 3 3 2ไหวไหมเบสเอาเพื่อนดาวเวนเลย เปิดงัดหัวหน่อยไอ้น้อง ปลายบอนะเต็มตัวนะเบสเอาไงเบสเบสเอาไงเบสนี้โอ้ มันซ้ำมากโอ้โห โอ้มันซ้ำมากน้องพี่เลยตายอะครับผมโอเคหากใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอ้พี่ก็ดูแล้วพี่ก็ลุ้นนะเนาะ โอ้ดูมันเล่นของมันได้เว้ย โอเคลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับน้องพี่ด้วยนะครับผมโอเคดูเขาถือ AK แล้วรอบนี้นะ มันจะชนะไหมเนี่ยเอาดีๆ มันจะชนะไหมเนี่ย ถ้าเขาตีขึ้น 3-3 นี่คือแพ้เลยนะคือ 3-3 ปุ๊บเปอร์เซ็นต์แพ้เราคือ 50-50 นะ เอาเฮ้ยวิ่งเริ่มคล่องมือน่าจะคล่องมือแล้วเมื่อกี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ก็ตายเฉย เอ้าไปต่อ อู่เรืออู่เรืออู่เรือตาสุดท้ายถ้าเกิดชนะเราก็ชนะดูนะดูเชิงนะ booster ทำงานเลยนะครับผม ดูเหมือนตรงนู้นมีประเด็น2ตัวนะเฮ้ยตรงนี้มา2ตัวทำไงเปิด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 เบสเปิด ปลายวอลไปก่อนกดเฮ้ยกดระเบิดดึงสลักด้วยเหมือนที่สอนไปเลย ปึ๊บปาปึ๊บระเบิดหูจังจังเอ้าทำไมศพมันหายไปแล้ว เอ้า เอาไปทำไงเนี่ยเอาไปดอกไปดอก ตายไปแล้วน้องพี่มันต้องอย่างนั้นไอ้หนูโอ้ สุดยอดสุดยอดทำไงฟาร์มของดิไอเสืออุ้ยอ้อมมันอ้อมมานะเอาไปวอกันไปวอกัน ไปวอกันเอาทำกดอล็อกดิกดอล็อก พูดได้อย่างนั้นเอาเต็มตัว อย่าขยะอย่าออกไป เรียบร้อย ก็บอกว่าอย่าออกไปก็ไม่เชื่อแต่แบบว่าก็เด็กเล่นเนาะปล่อยมาเถอะน้องพี่ ยังไงก็น้องอะครับผมรักน้องอะครับผม ขานยังหมาเลยน้องเอ้ย โอเคตายห่าไปแล้วน้องกู <laughs> เอาโอเคเหลือหนึ่ง เอายังไงยังไงดาวไม่ดาวเรียบร้อยดาวอ้าว ถ้าตัวเป็นสีทองก็แปลว่าชนะอ้าวเรียบร้อยดีครับผม ไหนดูดิมันเล่นโหมดอะไรธรรมดาปะ เอา โอ้โห ค้างไปเลยเอาได้ที่สองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเล่นแรงด้วยน้องพี่มันเล่นแรงได้ที่สองนะครับ5ตัวนะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอเคหากใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะลงคลิปใหม่ๆให้เลยอย่าลืมไปตอบคำถามนะครับมี3กิจกรรมนะครับใกล้จะหมดเขตแล้ว ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับผม